ในโอกาสต่อไปให้เรา ตั้งใจฟังธรรมะ ในขณะที่เรากำลังฟังธรรมะนั้น ให้เราทำใจของเราให้สงบ โดยที่เราจะกำหนด ดูลมหายใจเข้าออกของเราไปด้วย ก็ได้ เพื่อให้จิตของเรา มีอารมณ์ แห่งความสงบหรือว่ามีหลักที่ยึดไว้ การฟังธรรมะ เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเราไม่ต้องคิดว่า เราจะจดเราจะจำ คำที่ท่านเทศหรือท่านเทศว่าอย่างไร อันนี้เราไม่ต้องเราทำจิตของเราให้นิ่งๆ ให้เสียงที่อาตมาพูดนี่เข้าไปบันทึกไว้ ภายในใจของเรา เหมือนกับว่าเราเปิดเทป เมื่อมีเสียงเข้าไปเทปก็อาจบันทึกไว้ เพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไป ให้พวกเราตั้งใจ ทำใจของเราให้สงบ การที่พวกเราได้มีโอกาส มาประพฤติปฏิบัติมาบำเพ็ญภาวนา แสวงหาความสงบ แสวงหาความสุข ของจิตใจ เพราะบุคคลซึ่งเกิดขึ้นมาในโลก ล้วนแล้วปรารถนาความสุข ทุกคนจึงมีความดิ้นรน ขวนขวาย พยายามแสวงหาความสุข ตามความปรารถนาของตน ตั้งแต่เล็ก เมื่อเป็นเล็กๆเป็นเด็ก เราก็รู้จักไขว่คว้า สิ่งที่ต้องการ พอที่เราจะส่งภาษาได้ส่งภาษา ยังไม่ได้พูดอ้อแอก็ตาม เราก็แสดงออกทางกริยา ว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตามความต้องการของจิตใจ จนกระทั่งเมื่อเราโตขึ้นมา ก็พยายามแสวงหาพยายามเล่าเรียนหนังสือ ให้มีความรู้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่าเมื่อเรามีความรู้ดี เราก็มีการงานดี ก็เกิดความสุข เราก็ได้เงินเดือนมากๆก็เกิดความสบายใจ แต่แล้วเมื่อเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว จิตใจของเรานั้น ก็ยังมีความทุกข์อยู่อีก จิตใจของเราก็ยังไม่มีความสุขตลอดไป สิ่งทั้งหลายซึ่งเป็นโลก ก็ยังจะมาทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ เพราะเมื่อเรามีลาภแล้วมีความสุข แต่เมื่อลาภนั้นเสื่อมไป ใจของเราก็เป็นทุกข์ บางครั้ง เมื่อเรามียศแล้วยศหมดไป เสื่อมสิ้นไปใจก็เป็นทุกข์ เมื่อคนอื่นเขาสรรเสริญเราเราก็มีความสุขสบาย แต่เมื่อคนอื่นเขานินทาเราเราก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นโลกธรรม คือมียศ มีลาภ มีสุข หรือมีสรรเสริญ อันนี้เป็นของไม่แน่นอน บางครั้งก็เกิดความเสื่อมลาภเสื่อมยศ มีได้รับความนินทาหรือว่าได้รับความทุกข์ โลกก็เป็นอยู่อย่างนี้ ก่อนที่เรายังไม่ได้มาเกิด โลกก็เป็นอย่างนี้ เราเกิดขึ้นมาแล้วทุกคนก็ มาได้รับสิ่งเหล่านี้จากโลก หรือว่าเราตายไปแล้วคนรุ่นใหม่มาเกิด ก็จะเป็นอย่างนี้อีก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โลกนี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้เป็นโลกเก่า แม้ว่าจะเป็นวันปีใหม่ จะแปรเปลี่ยนไปนั้น ก็เป็นเรื่องของสมมุติขึ้นมา แต่แล้ววันคืนก็เป็นวันเก่าๆนั่นเอง คือมีการเกิดการดับ อยู่ธรรมดา มีพระอาทิตย์ขึ้นมีพระอาทิตย์ตกนี่เป็นธรรมดา แต่คนเราก็มาสมมุติกัน เพื่อให้รู้จักเพื่อให้เข้าใจ ในสิ่งซึ่งอยู่รวมกัน จะได้เข้าใจในเรื่องของสมมุติ แต่แล้วสิ่งเหล่านี้ ก็ยังเป็นของไม่จีรังยั่งยืน เกิดดับสลับซับซ้อนไปแปรเปลี่ยนไปตามกาลตามเวลา แต่ทุกคนเกิดขึ้นมาในโลก เมื่อมีมาเกิดในโลกแล้วไม่เห็นโลก ก็มีความหลง เพราะโลกนี้คือรูปคือเสียงคือกลิ่นคือรสคือโผฏฐัพพะ เป็นสิ่งซึ่งน่าลุ่มหลงที่สุดในโลก พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า สูทั้งหลายจงมาดูโลกอนาถการ ดุจราชรถ ผู้ซึ่งไม่มีปัญญานั้นก็ติดอยู่ แต่ว่าผู้รู้ทั้งหลายนั้นหาข้องอยู่ไม่ ท่านได้ตรัสเตือน สาวกของท่านตรัสเตือนพุทธบริษัท ให้เข้าใจ เราเห็นว่าราชรถของพระราชา มีความตะการน่าตะการมาก น่าดูน่าชม เพราะฉะนั้นคนใดที่มาเห็นราชรถหรือว่าที่ของพระราชาแล้วก็มีความชอบใจมีความพอใจ โลกนี้ก็เหมือนกัน โลกนี้คือรูปคือเสียงคือกลิ่นคือรสคือโผฏฐัพพะทั้งหลาย อันน่าพอใจปรารถนา ซึ่งส่วนมากแล้ว คนซึ่งเกิดขึ้นมา ไม่มีปัญญาก็มีความคล่องอยู่ แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราท่านไม่คล่องแล้ว ท่านก็ได้ตรัสเตือนสาวก ให้พยายามประพฤติปฏิบัติตามท่านไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราอาศัยอยู่ในโลก เราก็พยายามทำปัญญาของเราให้เกิดขึ้นบ้าง อย่างพวกเราได้มาสถานที่นี้ก็เรียกว่า ดวงปัญญาของเราค่อยๆเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาคือความสว่างไสว เกิดขึ้นภายในใจของเรา เพราะว่าเราได้เสียสละความสนุกสนาน เสียสละความเพลิดเพลิน อันเป็นทางโลก เราได้ตัดกระแสออก ไปจากจิตใจของเรา แทนที่เราจะคิดไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ คิดไปแสวงหาความสนุกสนานในสถานที่ต่างๆ ในเมื่อเรามีโอกาสมีเวลา แต่เราก็กลับไม่ทำเช่นนั้น เรากลับมาแสวงหาความสงบ อันเป็นความสุขของจิตใจ เป็นความสุขในด้านของธรรมะ อันนี้เรียกว่าใจของเราพอมีปัญญา พอเห็นความวุ่นวายในโลก ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นสาระ ไม่เป็นแก่นสาร เราจึงได้มุ่งมั่นมาสร้างสม อบรมบุญบารมีความดีของเรา ได้เดินทางมาที่สำนักสุภัททบรรพต เมื่อเรามาอยู่ในสถานที่สงบ จิตใจของเราก็พลอยสงบไปด้วย ไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อน ไม่คิดไปถึงนั่นถึงนี่ ไม่คิดส่งสายออกไป จิตมีความพอใจ มีความยินดีในความสงบอันนั้น อันนี้เรียกว่า ใจของเราเริ่มมีปัญญาขึ้นมาแล้ว จึงได้ทำทาน คือเสียสละความสนุกสนานนั้นออกไป จึงมาสู่สถานที่นี้ได้ เมื่อเรามาอยู่ เรามาบำเพ็ญภาวนาในสถานที่นี้ เรามีความสงบระงับ ด้วยกายด้วยวาจา จิตใจของเราก็เป็นศีล มีการสำรวมระวังกายวาจาอยู่เสมอ เมื่อเราสงบกายสงบวาจา ใจของเราก็พลอยสงบไปด้วย ปัญญาของเราก็เกิดสว่างไสวขึ้นมาอีกมากขึ้น เราก็ได้มีโอกาสมาบำเพ็ญฝึกหัดจิตใจ ซึ่งจิตใจของเรานี้เป็นของฝึกหัดได้ยาก เมื่อเรานั่งหลับตาภาวนาไป ก็คิดนึกสงสัยไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราจึงจะได้มาเรียนรู้ว่าจิตใจของเรานี้เป็นอย่างไร ทำไมใจนี้จึงไม่สงบ เราต้องการความสงบ ต้องการให้ใจอยู่นิ่งๆ ทำไมจิตของเราใจของเราไม่อยู่นิ่ง เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด เราปล่อยจิตปล่อยใจของเรามาหลายสิบปี เป็น10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปีนี่ เราไม่ได้เอาใจของเรามาฝึกหัด เราฝึกหัดแต่ให้ใจของเราคิด เพื่อจะได้ให้เกิดปัญญา เราต้องคิดนั่นคิดนี่คิดสร้างคิดสรร เพื่อให้ใจของเรานี่เกิดปัญญามากขึ้น แต่เรายิ่งฝึกหัดความรู้สึกนึกคิดให้มากขึ้น ไปในทางโลกแล้ว เราก็ห่างไกลใจของเราก็ห่างไกล จากความสงบไปทุกที เรายิ่งแสวงหาโลกมากขึ้น เราก็ห่างไกลจากธรรมมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนทุกวันนี้ก็ยิ่งแสวงหาความสุขทางโลก ยิ่งมากขึ้นเป็นทวีคูณ อันนั้นใจของเขาก็ยิ่งห่างจากธรรมะมากขึ้น ยิ่งมีความวุ่นวายเกิดขึ้น เราจึงจะเห็นได้ว่าโลกทุกวันนี้มีความวุ่นวาย เดือดร้อน สมัยก่อนเราจะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ไม่มีการแย่งกัน ไม่มีการเบียดเสียดกัน เพราะว่าต่างคนต่างเดิน ทางมันก็กว้าง ไปตามป่าตามเขาทางมันก็กว้าง เพราะว่า ต่างคนต่างเดินไปตามทาง ไม่ต้องแย่งกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้โลกเจริญขึ้น ถนนหนทางก็สะดวกขึ้น ไปไหนมาไหนก็รวดเร็วขึ้น มนุษย์ก็แย่งกัน จะไปไหนทีก็ต้องแย่งกันในการเดินทาง ถนนก็ใช้ร่วมกัน มันก็คับแคบ เพราะว่าต้องอาศัยยานพาหนะไป เรียกว่าโลกเจริญขึ้น แต่ว่าก็ต้องเบียดเสียดยัดเยียดกันมากขึ้น ห่างไกลจากความสบายมากขึ้น แต่ก็สะดวกอยู่ แต่ว่ามันก็ ห่างไกลจากความสบายของจิตใจ เพราะฉะนั้นในสถานที่ใดซึ่งมีความเจริญ สถานที่นั้นก็มีความเสื่อม อย่างว่าที่กรุงเทพนี่มีความเจริญมาก แต่ไปไหนมาไหนก็มีความลำบาก เพราะว่าคนมันก็มากเหมือนกันที่นั่น เพราะใครๆก็อยากจะไปอยู่ในสถานที่เจริญนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า โลกนี้เจริญขึ้น ก็เท่ากับว่าโลกนี้กำลังเสื่อม คำว่าโลโกคือโลกเจริญก็คือความมืดเจริญ เมื่อความมืดเจริญ ความเสื่อมก็เกิดขึ้นมา อย่างใจของเรานี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใจของเราเจริญไปในทางโลก คือว่าใจของเราเสื่อม แสงสว่าง ของใจก็น้อยลง จิตใจของเราห่างจากธรรมะมากขึ้น ทุกวันนี้มีเรียกว่า จะแสวงหาความสนุกสนานจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสนั้นได้มากขึ้น แสงสีต่างๆมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็ปิดล้อมจิตใจของเรา ให้ลุ่มหลงหรือว่าให้มัวเมามากขึ้น โอกาสที่เราจะไปเข้าวัดฟังธรรม บำเพ็ญภาวนานั้นก็ยาก เราจะเห็นได้ว่าคนสมัยก่อนนั้น เมื่อมีอายุพอสมควร หรือว่าถึงการถึงเวลาเข้าพรรษา ก็จะมุ่งหน้าไปที่วัดไปทำบุญทำทาน ไปแสวงหาความสงบสุขทางจิตใจ เพราะว่าเขามีโอกาสมีเวลา อย่างเมืองไทยเมื่อก่อนก็ มีวันหยุดก็ตรงกับวันพระ แต่ทุกวันก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นให้มันทันสมัย หยุดตรงกับเสาร์อาทิตย์ขึ้นมา นี่เรียกว่าห่างไกล จากความเป็นจริงขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพวกเรานั้น ซึ่งว่าเป็นผู้ซึ่งพอที่จะเห็นโทษเห็นภัย ในการซึ่งจิตใจของเราวุ่นวาย เดือดร้อน เห็นโทษเห็นความวุ่นวายของใจซึ่งไม่สงบ จึงได้มาพยายามบำเพ็ญภาวนา จึงได้มาพยายามทำใจของเรานี้ให้สงบ ก็เพื่อให้ใจของเรามีกำลัง จะต่อสู้ กับสภาพแวดล้อม ต่อสู้กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรส ทั้งหลาย ไม่ให้มากุ้มรุมจิตใจของเรา ให้ใจของเรามีโอกาส มีอิสระภาพขึ้นมา เมื่อเรามีทานมีศีลมีภาวนา พยายามรวบรวมกำลังใจของเรา ซึ่งมีความวุ่นวายเดือดร้อนนั้น ให้มีความสงบ ตัดความทะเยอทะยานอยากทั้งหลายให้สั้นเข้าให้น้อยเข้า จิตใจของเราก็จะได้หันกลับมาสู่ธรรมะ หันกลับมาประพฤติปฏิบัติธรรมะ แสวงหาธรรม เพราะว่าการแสวงหาธรรมนี้เป็นการแสวงหาที่ประเสริฐที่สุด เพราะว่าคนเราเกิดขึ้นมาในโลก พยายามแสวงหาทรัพย์สมบัติ แสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศขนาดไหนก็ตาม มีทรัพย์มาก มีลาภมาก มีสรรเสริญมาก มีปัญญามากขนาดไหนก็ตาม แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่ว่าจะต้องแก่ ต้องเจ็บ และก็ต้องตาย จะต้องจากโลกนี้ไป ทุกคน ไม่เว้น เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ผู้ซึ่งว่ามีปัญญา ท่านจึงพยายามแสวงหาธรรมะ แสวงหาความสุขที่แท้จริงให้กับจิตใจ เพราะว่าแม้ว่าเราจะมีหน้าที่การงานทำมีความรู้แล้ว แต่ทำไมใจของเราไม่สงบ ทำไมใจของเราเมื่อคือคนอื่นเขาว่าเราทำไมเราจึงมีความทุกข์อยู่อีก เมื่อคนอื่นเขานินทาเราทำไมใจเราเป็นทุกข์ เมื่อเรามีลาภทำไมเมื่อเสื่อมลาภใจเราเป็นทุกข์ เสื่อมยศทำไมใจเราเป็นทุกข์ เมื่อร่างกายสังขารนี้แปรเปลี่ยนไปทำไมใจเราเป็นทุกข์ เพราะว่าใจของเรายังไม่มีปัญญา เพราะว่าเรายังไม่แสวงหาปัญญานั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราพอมีทรัพย์ พอสมควรแล้ว มีหน้าที่การงานพอสมควร เราควรที่จะมาพินิจพิจารณาแสวงหาธรรมภายในใจบ้าง แสวงหาปัญญาภายในใจ ให้ใจของเรามีปัญญา พอที่จะรู้จัก สังขารของโลกนี้ตามความเป็นจริง เพราะสังขารของโลกทุกคนที่เกิดขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ๆเราก็ไม่รู้จักเราก็หลงโลกนี้ ไม่เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตไม่ได้ไปพิจารณาความเป็นไปของชีวิตที่แท้จริง ว่าชีวิตของคนเรานั้น มีอายุไม่มาก เกิดขึ้นมาแล้ว อย่างมากที่สุดก็ประมาณ100 ปี คนที่จะมีอายุเกิน100 ปีนั้นก็หายาก แล้วเราจะปรารถนาเราจะต้องการอะไรในโลกนี้ ในเมื่อเราจะต้องจากโลกนี้ไป แต่เมื่อเรายังมีความโลภความโกรธความหลงอีก จิตวิญญาณนั้นก็จะต้องมาปฏิสนธิ มาเกิดขึ้นในโลกนี้อีก แล้วก็มาหลงอีก มาแสวงหาอีกมาดิ้นรนอีก เคยเล่าเรียนแล้วก็จะต้องกลับมาศึกษาเล่าเรียนอีกกลับมาแสวงหาอีกทุกภพทุกชาติ ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น แต่ละภพแต่ละชาติที่เราเกิดขึ้นมาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ จิตใจมีแต่ความทุกข์ เพราะว่าความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นใจเราก็เป็นทุกข์ หรือว่าสังขารร่างกายนี้แปรเปลี่ยนไปมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น จิตใจของเราก็เป็นทุกข์ การดิ้นรนค้นขวายการแสวงหาปัจจัยสี่ เพื่อที่จะมาให้ร่างกายนี้ทรงอยู่ได้ก็เป็นทุกข์ การที่เราทำการงานอยู่ ต้องมีการกระทบกระทั่ง อารมณ์กับผู้บังคับบัญชา หรือเราเป็นผู้บังคับบัญชาก็จะต้องมีอารมณ์เสียกับลูกน้อง อันนี้ก็เป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นมาได้มีได้ก็เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้นั่นเอง แต่แล้วเราก็ยังมีความพอใจมีความยินดี เราก็จะต้องเกิดเกิดตายตายเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักจบจากสิ้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า บุคคลซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้น นับภพนับชาติไม่ถ้วน ความเสียใจความทุกข์ใจ เพราะว่าพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ตาม น้ำตาซึ่งเราร้องไห้นี้มาก รวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก เราจึงจะเห็นได้ว่า เราเกิดขึ้นมานั้นมีความทุกข์มีความไม่สบายใจนั้นมากต่อมาก บางครั้งเราจะมีความรู้สึก ไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งจิตใจของเรามีความทุกข์ มีความเดือดร้อนวุ่นวาย มีความโกรธมีความพยาบาท เราจะต้องมาฝึกใจมาพินิจพิจารณาใจของเรา ว่าเราโกรธเขาทำไม เราพยาบาทเขาทำไม ในเมื่อทุกคนต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ แม้เราเองก็ไม่ต้องการให้คนอื่นมาเกลียดเรา มาพยาบาทเรา มามุ่งร้ายต่อเรา เราก็ไม่ควรจะไปโกรธคนอื่นเขา แม้ว่า คนอื่นเขาจะทำอารมณ์ให้น่าโกรธขนาดไหนก็ตามเราจะต้องพยายามพิจารณา เพื่อที่จะให้เกิดการอภัยแก่บุคคลอื่นได้ เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น เมื่อพระเทวทัตได้มุ่งร้ายพระองค์ได้พยายามลอบฆ่าพระองค์ขนาดไหนก็ตาม แต่จิตใจของพระองค์ก็ยังมีเมตตาต่อพระเทวทัต ไม่ถือโกรธไม่ถือพยาบาท มีจิตใจรักพระเทวทัตเช่นเดียวกับรักพระราหุล ซึ่งเป็นบุตรของท่าน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเรานั้นจิตของท่านเป็นพุทธะแล้ว เราก็ต้องพยายามประพฤติปฏิบัติทำใจของเราให้เกิดพุทธะ ขึ้นภายในใจของเรา เกิดความสว่างขึ้นภายในใจของเราไม่โกรธใคร ไม่พยาบาทใคร พยายามพินิจพิจารณาจิตใจของเราเรื่อย เป็นบุคคลซึ่งว่าไม่ประมาท พยายามตั้งจิตตั้งใจอบรมคุณงามความดี เพื่อให้ใจของเรา มีความสุขมากขึ้น อย่างปีใหม่ที่มาถึงนี้ทุกคนก็ตั้งใจแล้วว่าจะสร้างความดี จะสร้างความสุขจะสร้างความสบายให้แก่จิตใจ เราก็จะต้องมีสติ พยายามรักษาใจของเราอยู่เสมอ เมื่อจิตใจของเรามีความทุกข์เพราะเหตุอะไร เราต้องพยายามแก้ความทุกข์นั้นออกไปจากใจของเราให้ได้ เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ซึ่งเราจะทำในปีนี้ พยายามนั่งสมาธิภาวนา พยายามอบรมจิตใจของเราให้มีปัญญาขึ้นมา เพราะว่าปัญญานี้เป็นสิ่งซึ่งทุกคนปรารถนา แม้ว่าทางโลกทุกคนก็อยากปรารถนาว่าต้องการเป็น คนซึ่งมีสติปัญญาดี ทางธรรมะนั่นคือเหมือนกัน ถ้าเรามีปัญญาดีคือเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นจริงของสังขาร ซึ่งเป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตา ถ้าเราเห็นความเป็นจริงของสังขารได้ เรามีปัญญาความทุกข์ภายในใจของเราจะน้อยลง ปัญญาซึ่งจะเกิดขึ้นภายในใจนั้นเราจะต้องแสวงหาเอาเอง จะต้องศึกษาจะต้องมุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติเอาเอง แม้ว่าเราจะมีเงินมาก เราก็ซื้อไม่ได้ ซื้อปัญญาจากคนอื่นไม่ได้ ไม่เหมือนกับทรัพย์สินภายนอก เราสามารถที่จะซื้อแสวงหาได้ ด้วยเงินด้วยปัจจัยของเรา แต่ทรัพย์ภายในนี้เราจะต้องสร้างเอง จะต้องทำเอง ทำให้เกิด ทำให้มีขึ้น เพื่อให้ใจของเรานี้จะได้สว่างขึ้นมา ไม่หลงไปกับโลก ไม่หลงไปกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสนี้มากเกินไป พอจะรู้จัก พอจะเห็นความเป็นจริงของสังขาร เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนานี้จึงเป็นหนทาง ซึ่งจะนำใจของเรานี้ทุกคนให้สว่างไสวได้ นำใจของเราให้เกิดความสุข เกิดความสงบขึ้นมาได้ เป็นหนทาง ซึ่งจะทำใจของเรานี้ให้แจ้ง ให้เห็นสัจธรรม ความเป็นจริง ซึ่งมีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้ เพราะว่าโลกนี้ซึ่งวุ่นวายเดือดร้อนมากเกินไปนั้น ก็เพราะว่าความทะยานอยากซึ่งไม่รู้จักพอ อย่างหนึ่งความทะยานอยากก็เกินขอบข่ายของศีลธรรม อย่างหนึ่งก็อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม เมื่ออยู่ในขอบเขตของศีลธรรมแล้ว เราก็จะต้องพินิจพิจารณาให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง อย่างว่ากามตัณหาคือความพอใจยินดี ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ความไม่พอใจไม่ยินดี ความอยากมีอยากเป็นให้ยิ่งขึ้นไปอีก กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี้จึงเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเลย เราก็ไม่สามารถซึ่งจะเข้าใจไม่สามารถที่จะเห็นอารมณ์ของจิตใจเราตามความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมะก็เพื่อจะยังใจของเรานี้ให้เข้าใจให้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง ถ้าเราเห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงก็ชื่อว่าเราเห็นธรรม โลกภายนอกก็อย่างหนึ่ง โลกภายในก็คือสังขารร่างกายของเรานี่เอง หรือว่าอารมณ์ภายในจิตใจของเราซึ่งเกิดดับสลับซับซ้อนเป็นธรรมดา บางครั้งมีความรู้สึกโกรธเกลียด มีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกชัง มีความรู้สึกภายในอารมณ์ใจเราเกิดขึ้นมาหลายอย่าง วันหนึ่งคืนหนึ่งก็เกิดเกิดดับดับ ถ้าเราเห็น ความรู้สึกนึกคิดซึ่งเกิดเกิดดับดับนี้ตามความเป็นจริงแล้ว ก็เรียกว่าเราเห็นโลก จิตใจของเราก็จะแยกออกจากอารมณ์ แยกออกจากความคิดนั้นชั่วคราว เมื่อเราเห็นความคิดของเราบ่อยๆว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตใจของเราไม่ไปจับในความคิดนั้น แยกออกเป็นคนละส่วนกัน สามารถแยกออกได้ทีละเป็นคนละส่วนกันเหมือนน้ำกับน้ำมันซึ่งไม่จับกัน เราก็สามารถเห็นโลกได้ตามความเป็นจริง หรือว่าสกลกายของเราถ้าเราแยกแยกออกมา ให้เห็นเป็นผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นเป็นธาตุเห็นเป็นขันธ์ ให้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ เป็นความว่าง จิตใจของเราก็จะมีปิติมีความสุข เพราะเราเข้าใจธรรมชาติความเป็นจริงของสังขาร คือเราเห็นโลกตามความเป็นจริงนั่นเอง จิตใจเราจะมีความสุขขนาดไหน ขนาดว่าเราประพฤติปฏิบัติเราพอจะอย่างรู้พอเข้าใจ สัจธรรมความเป็นจริงขึ้นมาบ้าง ใจของเราก็มีความว่างมีความสว่างไสว ก็มีความสุขขนาดนั้น ถ้าจิตใจของเรายิ่งทำความสงบมีสมาธิธรรม มีปิติอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นส่วนมาก เราลองคิดดูสิว่าเราจะมีความสุขขนาดไหน ความสุขนี้ไม่ได้อิงอามิส เป็นความสุขซึ่งปราศจาก รูปปราศจากเสียงปราศจากกลิ่นปราศจากรส ปราศจากโผฏฐัพพะทั้งหลาย ก็มีความสุขภายในใจของเราได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์ซึ่งแสวงหาความสุขภายนอกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะห่างไกลความสุขภายในใจมากเท่านั้น ถ้าเราพยายามแสวงหาความสุขภายในใจแล้ว ก็จะเป็นความสุขที่นิรันดรได้ เป็นความสุข ซึ่งจะเป็นไปเพื่อความสงบเย็นเป็นความร่มเย็นแก่จิตใจ การประพฤติปฏิบัติการแสวงหาในด้านธรรมะนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ขอให้พวกเรานี้อย่าละเลยพยายามตั้งใจ ฝึกหัดประพฤติปฏิบัติ ตลอดปี 2530 จิตใจของเราจะได้สว่างไสว จิตใจของเราจะได้ห่างไกลจากโลกบ้างบางส่วน จะได้มีธรรมะ เข้ามาหาธรรมะเข้ามาหาความเป็นพุทธะภายในใจ จิตใจของเราก็จะดีงามขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย จนมีความสว่างไสวมีความปิติมีความสุข ยิ่งเราประพฤติปฏิบัติเห็นสัจธรรมความเป็นจริงด้วยแล้ว ยิ่งจะมีความสุขลึกล้ำมาก เพราะฉะนั้นควรที่พวกเรานั้นควรจะแสวงหาธรรม พยายามสร้างทานบารมีพยายามรักษาศีล พยายามภาวนา เราก็จิตใจเราจะก้าวหน้า พรที่ดีที่สุดของพระนั้น ก็คือคุณงามความดีของพวกเราที่ทำแล้วนั่นเอง จะเป็นพรที่ดีจะเป็นเครื่องชักนำใจของเราให้มีความสงบความสุขที่ดี เกิดความร่มเย็น เกิดความสบายใจ เกิดความสุขใจ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ก็ปี 2530 ให้พวกเราสร้างความดี ความดีนั่นแหละ จะเป็นเครื่องรักษาใจของญาติโยมทั้งหลายเหมือนกับเกลือ ซึ่งว่ารักษาความเค็ม เอาไว้ รักษาเนื้อไว้ไม่ให้เน่า ความดีนั้นก็ย่อมจะรักษาใจของเราทุกๆคน ให้มีความสุขความสบาย เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ได้พูด ธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ญาติโยมนำไปพินิจพิจารณา และประพฤติปฏิบัติตามกำลังศรัทธาของพวกเราทั้งหลาย วันนี้อาตมาก็พูดมาพอสมควรจึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้